สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดถุงช็อปให้ดูนะคะ เดือนเอ่อเดือนนี้เดือนกุมภาแล้วเนาะก็เปิดถุงช็อปแล้วกันนะคะว่าเราช้อปปิ้งอะไรมาเล่นบ้างนะ ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จำได้นะว่าเราซื้ออะไรมาแล้วแบบมารวบรวมให้ทุกคนดูว่าฉันซื้ออะไรมาเล่นบ้างนะคะ ก็ อันแรกเลยแล้วกัน <laughs> คือที่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าบางทีแบบซื้ออะไรมาแล้วลืมแล้วไม่ได้มาเปิดให้ดูก็มีนะคะ ก็โอเคก็มาดูอันแรกเลยก็จะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ตัวนี้เป็นของร้าน Beauty Buffet นะ Gino m c g ค่ะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น primer สำหรับลงเปลือกตาก่อนที่จะลงอายแชโดว์นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็มีบัตรสมาชิกลดไปลดมาเหลืออยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเอง <laughs> ถูกมากๆเลย มันก็เป็นอะไรที่แบบน่าเล่นนะ โอเคเดี๋ยว ทำให้ดูนะคะ มันมันถูกดีอะเอาไว้ลงเปลือกตาก็คือแบบมันจะโกโก้วาวาวมี shimmer shimmery นะไม่ไม่ใช่แบบกากเพชรนะคะ โอเคมันก็ใครชอบอะไรแบบโกโก้บริเวณเปลือกตาก็น่าจะชอบสิ่งนี้นะคะ มันก็แบบใช้แล้วล่ะนะ ก็ซื้อมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วล่ะ ก็ลองเล่นแล้วมันก็โอเคพอใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้ดีที่สุด เพราะว่าเคยใช้ primer ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นแบรนด์ไทยที่แบบ ก็น่าดีกว่าไม่ใช้อ่ะสำหรับคนที่แต่งตาหนักๆนะคะ โอเคแนะนำเลยอันนี้นะ ถูกดี ทีนี้ก็มาถึงอ่าลิปสติกของ เอ่อ Golden Rose นะคะ เป็นลิปสติกตุรกีตัวเนี้ย คือ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อที่อ่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตัวนี้เรา คือว่าเราเคยใช้แล้วสีหนึ่งแล้วมันคือมันถูกแล้วมันดีอ่ะ ก็คือทาแล้วแบบเนียนทาแล้วแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยสีนี้ก็คือเป็นของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อลิปสติกที่ผสมวิตามิน อี ของ Golden Rose นะคะ ก็เนื้อมันดีอ่ะ เวลาทาแล้วแบบคนจะถามว่านี่มันสีอะไรซื้อมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองถูกและดี <laughs> แต่อันนี้อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีที่แบบตามหาอยู่มันเป็นสีประมาณแบบว่า เหมือนกับเอ่อเปลือกมังคุดน่ะ มันจะชมพูก็ไม่ชมพูมันจะ จะม่วงก็ไม่ม่วงบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีที่ตามหาแล้วชอบอะคือทาแล้วปากไม่แห้งอะสีมันแบบ กำลังดีอะทาแล้วดูแพงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบอันนี้มากที่สุดแล้วก็เออซื้อนะ โอเคมาถึงอันต่อมานะคะก็จะเป็นอ่า อ่าลิปสติกอีกเหมือนกันนะช่วงนี้กำลังบ้าลิปสติกทีนี้เป็นลิปสติกสีฟ้าของ ก่อนหน้านั้นก็มีวิดีโอให้ดูนะลิปสติกสีฟ้าเนาะเป็นของชีเน่คือคือแบบราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเองก็คิดไม่ถึงว่ากล่องมันจะเป็นอย่างนี้ คือเราคิดไม่ถึงว่าลิปสติกของชีเน่มันจะมีแบบนี้เป็นเนื้อ matte ไม่มีมันวาวแต่ว่าติดดีกลิ่นหอมราคาถูกก็คือ เราอยากได้ลิปสติกสีฟ้าไงแล้วแบบบังเอิญไปเจอเขามีหลายสีนะมีมีโทนแม่สีหลายๆสีมีสีเขียวสีม่วงสีขาวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าสีนี้เป็นสีที่อยากจะลองเล่นมากที่สุดซึ่งมันทาออกไปไหนไม่ได้แต่ว่าเราเห็นคนที่ทาลิปสติกสีนี้แล้วแบบ เอ่อทำผมสีม่วงสีเทาสีเขียวแล้วทาลิปสติกอันนี้แล้วแต่งหน้าเยอะๆจัดๆนะรู้สึกว่ามันสวยมันเปรี้ยวมันเฉี่ยวมากโอเคเดี๋ยวดู ดูสีมันนะจริงๆเราก็ทาให้ดูแล้วแหละแต่แค่ให้ดูเฉยๆว่าสีมันแบบอย่างนี้เลยอ่ะก็คือแบบคิดไม่ถึงว่าชีเน่เขาจะมีอะไรอย่างนี้ให้เราเล่นนะคะโอเคก็เป็นของแบรนด์ไทยที่ถูกแล้วก็ดีค่ะก็เราเคยเอาสีนี้ไปผสมกับสีอื่นๆนะไม่ไม่ค่อยสวยหรือว่าจะต้องเอา เอ่อยี่ห้อเดียวกันมามาผสมก็ไม่รู้นะคือสีฟ้ามันผสมกับสีชมพูมันก็ออกแบบโทนม่วงม่วงแต่ไม่สวยอะแล้วว่าทาสีนี้เดี่ยวๆมันสวยเลยไงโอเคอีกอันนึงอันต่อมาที่เราแบบเห็นแบบ พี่คนนึงเขาทาเนี่ยวันนี้เราก็ทาก่อนหน้านั้นก็ทาให้ดูใช่ไหมก็แต่งให้ดูพี่คนนึงอ่ะเขาเขาเขาเป็นคนใช้เครื่องสำอางธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาทาอันนี้มาแล้วเราก็เห็นเราก็เลยบอกพี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่ามันอ่าอายไลเนอร์สีน้ำทะเลอ่ะที่พี่ทาวันเนี้ยมันเป็นของอะไรยี่ห้ออะไรคือเราอยากได้มากมันเป็นสีฟ้าน้ำทะเลราคาอันนี้จะเป็นของเดี๋ยวลืมบอกบอกก่อนนะ number seven stay P อะไรนะอ่านดีกว่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ number seven stay P C Liquid Eyeliner Style High ค่ะจะเป็นแท่งลักษณะนี้นะเป็นของ number seven คือมีของถูกแล้วก็ดีอยู่ในนั้นเยอะแยะนะถ้าใครลองลองเข้าไปเล่นนะเราว่าอันนี้มันควรแบบ must have <laughs> ให้ดูแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบ คือมันเนื้อมันแน่นมากๆเลยอะสีนี้หรือว่าช่วงนี้เรากำลังบ้าสีฟ้าก็ไม่รู้เนาะโอเคก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือทาแล้วแบบมันได้ คือที่สำคัญคือเราอยากจะทาตอนที่แบบไปเล่นน้ำสงกรานต์อะอีกไม่กี่เดือนก็สงกรานต์แล้วอะเข้าใจไหมก็คือแบบมันทนน้ำดีมากๆก็คือเราลองแล้วนะคะคือแบบ ใช้น้ำเปล่าเงี้ยไม่ออกนะจะต้องใช้อ่า eye remove ที่ที่มันผสมน้ำมันแช่ทิ้งไว้แล้วค่อยออกก็คือแบบมันน่าเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์เดี๋ยวต้องลองอีกทีหนึ่งว่ามันกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองให้ดูเป็นสีที่แบบ must have ควรควรซื้อมาตำมันมีหลายสีนะของ Number Seven อันนี้นะคะก็มี คือหลายสีแหละดำเทาแต่ว่าสีนี้เป็นสีที่แบบคือไม่ไม่อยากเชื่อคือเราเคยลองของแบรนด์อื่นๆแล้วมันไม่มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่ตามนี้เลยคือมันไม่ใช่อย่างนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบคือเวลาเขาเซลล์อะของในร้านบูธนะคะก็ดูได้ว่าเขาใกล้หมดอายุหรือยังนะก็ คือใช้คืออายไลเนอร์มันจะใช้ได้ประมาณแบบ สองสาม เดือนก็ควรจะทิ้งได้แล้วนะคะก็ประมาณนั้นนะราคาอันนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อตอนนี้เขามีโปรสองแถมหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเราซื้ออันเดียวแล้วก็ได้ในราคาสองร้อยกับสิบบาทเนื่องจากว่า ไม่ไม่รู้สิเราเราต่อราคากับเขานะคะเราบอกว่าเนี่ยเอามาใช้มันจะหมดอายุแล้วมันเหลืออีกไม่กี่เดือนก็หมดอายุอ่ะคือไม่รู้ชอบอะไรเรานะคะอยู่ดีๆก็ลดให้สองร้อยสิบบาทคงจะเป็นเพราะว่าเรามีสมาชิกเป็นบัตรสมาชิกด้วยนะคะโอเคทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยเป็นอ่าอะไรดีประตูน้ำแล้วกันก็ไปช้อปปิ้งประตูน้ำมานะคะก็ ไม่ต้องพูดเยอะนะเปิดให้ดูเลยดีกว่านะก็เราทำให้สาวๆหลายคนที่อยู่ต่างประเทศเวลามาเที่ยวเมืองไทยนะคะก็จะไปช้อปปิ้งที่แพลตินัมประตูน้ำกันเนาะมันสนุกอ่ะมันแบบเป็นอะไรที่แบบของไม่แพงแล้วแบบ นะอีกอันนึงที่แบบ เอามาคือเราเป็นคนที่ชอบแบบทะเลอะสงกรานต์อะไรเงี้ยชอบอะไรที่เป็นน้ำๆนะคะก็ พอดีว่าไปเห็นชุดว่ายน้ำอันนี้ซื้อมาเก็บซื้อมาตุน คือมันเป็นอะไรที่แบบอืมมันดูน่ารักเซ็กซี่อะนะราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทมันไม่มีช่วงล่างนะคะมันเป็น มันมีแต่ช่วงบน <laughs> คือมันเป็นคล้องคอแล้วข้างหลังมันก็ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ผูกข้างหลังคือมันออกแนวแบบเซ็กซี่นิดๆมันมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่โป๊ก็มีลายอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราชอบแบบนี้คือเป็นสไตล์แบบเซ็กซี่สาเหตุที่ไม่ซื้อมันก็เหมือนชุดชั้นในนะแต่อันนี้มันคือชุดว่ายน้ำนะคะคือเราเอามา บางทีแล้วแต่อารมณ์บางทีก็ใส่เป็นชุดชั้นในก็แล้วแต่อารมณ์นะคะก็คุ้มอะซื้อมาก็คือว่า เราไม่ได้ซื้อช่วงล่างมาเพราะว่าเรามีช่วงล่างที่หมายถึงว่ากางเกงหรือว่ากระโปรงที่เป็นชุดว่ายน้ำนะคะเราจะซื้อสีเข้มๆที่มันสามารถเอามาแมทกับช่วงบนได้พอเราซื้อช่วงบนมา อ่ามันเหมือนมันเหมือนกับแบบมีชุดว่ายน้ำใหม่อะแค่เปลี่ยนตัวบนมันก็เหมือนชุดว่ายน้ำใหม่แล้วก็เลยลงทุนกับ กระโปรงหรือกางเกงว่ายน้ำดีๆอย่างที่เรามีก็จะเป็นของกีฬาโรสแต่ว่า มันสามารถเอามาแมทกับของสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้มันจะอาจจะไม่ทนแต่ว่าคือมันเหมาะกับตัวเราที่เป็นคนที่แบบเห็นชุดว่ายน้ำน่ารักไม่ได้จะต้องซื้อมาเก็บไว้ใช้นะคะจริงๆก็ไม่ค่อยเอ่อได้ว่ายเท่าไหร่หรอกก็นานๆจะได้ว่ายทีแต่เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วชอบอะมีโครงมีอะไรแบบน่ารักอะใส่ออกมาแล้วน่ารัก <laughs> คืออีกไม่กี่เดือนก็เอ่อ summer ก็เลยซื้อมาตุนมาเก็บนะคะก็มีชุดว่ายน้ำอย่างลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะเห็นแล้วชอบซื้อมาเก็บแล้วมันก็ไม่แพงอ่ะโอเคมาอีกสิ่งหนึ่งก็คือแบบอ่าเดินผ่านแล้วแบบน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋า กระเป๋าสายยาวๆเอาไว้แบบมันน่ารักอะข้างหลังมันก็มีซิปไว้ใส่แบบ เอออะไรกระจุกกระจิกอะ ในวันที่อยากจะคล้องคออย่างเดียวคือไม่ต้องอะไรมากมายก็คือแบบมันอันละร้อยจริงๆเขาขายอยู่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วแบบไม่รู้ชอบอะไรในตัวเราหรือเปล่าก็เลยแบบลดให้ตั้งเอ่อเก้าสิบบาทนะคะเหลืออยู่ร้อยเดียว นะโอเคมันเวลาสะพายมันดูน่ารักดีคือปรับสั้นปรับยาวได้เป็นกระเป๋าลักษณะนี้มันแบบสีแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบเข้ากับเสื้อผ้าง่ายก็เลยเอาสีนี้มานะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยที่ คือเกี่ยวกับผมแล้วกันนะก็เราคือช่วงหลังๆเป็นอะไรที่แบบรับไม่ค่อยได้จริงๆคือผมแบบทำสีบ่อยแล้วก็ทำผมเกือบจะทุกวันก็คือ ม้วนผมเกือบทุกวันแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบแกนผมมันเสียไงมันคือมันแห้งมันกรอบมันฟูเลยไม่มีทรงเลยจากที่เคยเป็นคนแบบผมสวยกลายเป็นผมเสียนี่แบบมันต้องบำรุงนิดนึงนะเวลาเราไปซื้ออะไรอุปกรณ์เกี่ยวกับผมแล้วก็จะไปซื้ออยู่ตรงประตูน้ำอะค่ะอยู่ตรงตรงข้ามเยื้องเยื้องเขาเรียกว่าเยื้องเยื้องกับพันทิพย์พลาซ่านะคะแถวแถวประตูน้ำมันจะเป็นอุปกรณ์ทำผมร้านแสงเจริญ beauty พัทนะคะก็เป็นร้านใหญ่ ช่างทำผมเขาจะไปเอาอุปกรณ์ทำผมที่นั่นเราก็เลยไปซื้อตรงนั้นประจำทีนี้เป็นตัวตัวนี้ค่ะเป็นไลฟ์ฟอร์ดนะคะเป็น hair wax สมัยก่อนเราจะต้องใช้อ่า henna wax ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันหาซื้อยากมากไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนแล้วก็เลยเออเอาของไลฟ์ฟอร์ดมาทดแทนกันอันนี้ถามเพื่อนว่ามันมันเงาไหมใช้แล้วเงาไหมเขาบอกอืม ดีเงาเราก็มาลองดูก่อนนะตัวนี้เป็นเคลือบเงาธรรมดามีหลายสีแต่เราเอาเคลือบเงามันจะออกสีเทาๆค่ะ ก็คือว่าเอามาเคลือบเงาอบไอ้น้ำนั่นแหละเอามาอบไอ้น้ำผมให้หลังจากสระผมก็เอาตัวนี้ เอ่อเหมือนกับหมักผมแล้วก็อบไอ้น้ำแล้วก็ล้างออกผมจะเป็นเงาขึ้นก็ คงต้องงดการทำสีไปสักปีสองปีนะคะจนกว่าจะมีผมหงอกค่อยทำสีแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเราแห้งแล้วก็เสียมากๆเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทไม่แพงแล้วก็ใช้ได้นานปริมาณก็ เยอะเป็นเคลือบเงาธรรมชาติค่ะตัวนี้นะ และก็อีกตัวหนึ่งที่เราเห็นเขาโฆษณา review ในนิตยสารเล่มหนึ่งเซเว่นทีหรือยังไงไม่รู้เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของโรแลนด์นะคะโรแลนด์ดีท็อกดีท็อกเป็นตัวดีท็อกผมเป็นตัวที่ใช้แทนครีมนวดก็คือว่าหลังจากสระผมแล้วใช้ตัวนี้เลยใช้ทุกครั้งหลังสระก็คือ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะทำสำหรับคนที่แบบผมมันอ่ะก็คือแบบเหมือนกับสระผมไปสักพักหนึ่งมีความมันออกมาคือหนังศีรษะมันเอ่อมันแห้งแล้วมันจะบอกไม่ถูกดีหนังศีรษะที่มันเป็นรังแคคือพอแบบเหงื่อออกสักพักหนึ่งอ่ะเราจะเป็นคนที่มีเหงื่อบริเวณผมค่อนข้างเยอะพอสระผมไปประมาณแบบตอนเช้าพอตอนบ่ายๆเนี่ยเริ่มมีกลิ่นละแล้วหนังศีรษะก็จะมันเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันช่วยได้เขาบอกว่าเกิดจากสารเคมีที่เราชอบทำผมหรือว่าปุ่นละอองอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบ เกิดการหมักหมมเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ผมเราดูแบบดีท็อกผมนั่นแหละทำให้ผมเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็แบบ ลดกลิ่นอะไรประมาณเนี้ยมันจะทำให้ผมบริเวณโคนผมเนี่ยที่มันมันมันจะแห้งนะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบสระผมทุกวันอะไรเงี้ยก็จะใช้อันนี้กลิ่นมันก็จะหอมๆนะอันนี้ เราเห็นเขาโฆษณามันจะมีสองกลิ่นนะอีกอันนึงจะเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้สำหรับขนโคนโคนผมแบบเปียกๆแล้วก็มีกลิ่นอับคือเราจะใช้ตัวนี้ดีดีท็อกผมก่อนนะคะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมาลองดูสักระยะหนึ่งก็จะเป็นของชอบของเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะโอเคผ่านไปกับผมเอ๊ะราคาราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็เยอะอยู่นะใช้แทนครีมนวด ทีนี้มาถึงอันต่อมาเกี่ยวกับผมเหมือนกันค่ะก็จะเป็นอ่า เอ่อ วิตามินบำรุงผมตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้พร้อมกับเครื่องอบไอน้ำคือหลังจากสระผมเสร็จก็ผสมกับ เอ่อโคนหมักผมผสมแล้วก็เข้าเครื่องอบไอน้ำเราจะมีหมวกอบไอน้ำอันหนึ่งไว้ใช้ที่บ้านนะคะขี้เกียจไปต่อคิวที่ร้านก็จะอบไออบไอน้ำที่บ้านก็จะใช้ตัวนี้ลองดูมันมีหลายๆสูตรตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ เจ โฟร์ ค่ะ เจ โฟร์ เป็นยี่ห้อนี้ที่อ๋อเคยใช้แล้วล่ะก็ก็ก็ดีกว่าไม่ใช้นะก็ไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรกับผมนะคะโอเคประมาณนั้นผ่านไปนะทีนี้ก็ผมจบแล้วต่อไปก็จะเป็นอะไรเกี่ยวกับ อของที่เขาส่งมาให้ลองนะคะก็ คือบางที beauty blogger หรือว่า YouTube ที่เกี่ยวกับ beauty นะคะก็กับแบรนด์เครื่องสำอางก็จะเป็นอะไรที่แบบบางทีก็ต้องพึ่งพาพึ่งอาศัยกันนะเขาช่วยเราเราช่วยเขานะคะอย่างเขามีสินค้าใหม่ก็อยากให้เรา review ให้โอเค มาบางทีบางตัวเขาไม่ได้อยากให้ review หรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูคือเราเป็นคนที่ชอบแชร์ไงมีอะไรอยากให้ทุกคนดูว่าเออมันมีของใหม่มานะคะตัวนี้เห็นหลายๆคนใช้อยู่นะคะ Begin นะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เป็นสเปรย์น้ำแร่นะ เห็น beauty blogger หลายๆคนเขาก็ review กันเยอะนะคะแต่มาฟังความคิดเห็นของเราบ้างนะตัวเนี้ย เอ่อเขาบอกว่ามันจะเป็นสเปรย์น้ำสเปรย์น้ำแร่เป็นทั้งโทนเนอร์แล้วก็บำรุงผิวไปในตัวนะคะลักษณะกล่องก็เป็นอย่างนี้นะคะโอเคขวดใหญ่ๆอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นขวดใหญ่ของเขานะราคาอยู่ที่แปดเก้าร้อยน่าจะไม่เกินเก้าร้อยนะคะแต่ว่าหาซื้อง่ายนะที่ EVEANDBOY ก็มีหรือว่าที่ Facebook เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้เผื่อใครสนใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมันก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ สำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่าย ก็ใช้ได้ประมาณนั้นสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ และก็มันมีส่วนผสมของ skin care เข้าไปแล้วก็คือไม่ต้องอะไรเรื่องเยอะมีทั้งโทนเนอร์แล้วก็ skin care ฉีดก่อนและหลังแต่งหน้าทำให้เครื่องสำอางติดทนขึ้นประมาณนั้นเราก็ว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะมันก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนขึ้นถ้าหน้าเราแห้งเกินไปเครื่องสำอางไม่ทนค่ะมันก็ต้องเติมระหว่างวันตัวนี้นะก็ เรา เอ่อ ตินิดนึงนะคะ ถ้าทางแบรนด์เขาได้ดูนะ ก็คือกลิ่นมันจะเป็นเขาไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์หรือว่ากลิ่นเข้าไป แต่ ผสมกลิ่นแหละ แต่ว่า ไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์หรือว่าสีไม่ได้แต่งกลิ่นอะไร เพียงแต่ว่า เอาใหม่แล้วกันนะคะ คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์ไม่ได้ผสม สีเข้าไป แต่จะมีกลิ่นของส่วนผสมของสมุนไพรสมุนไพรไทยๆนี่แหละ ก็คือไม่ได้ผสมน้ำหอมประมาณนั้นก็จะไม่แพ้ แต่ว่าถ้าใครแพ้ อะไรที่เป็นไทยๆอ่ะอาจจะแพ้ก็ได้นะ คือบางทีเราไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรมาใช่ไหมก็ เราต้องสังเกตตัวเราว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะไม่งงนะ พยายามจะพูดให้ไม่งงนะ คือถ้าเขาปรับสูตรหรือว่าเขามีโอกาสได้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ปรับสูตรให้กลิ่นของสมุนไพรตัวนี้มันลดลง มันจะดีมากๆเลยสำหรับเราแล้ว ถือว่าก็โอเคใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า คือพอใช้แล้วมันจะรู้สึกสดชื่นนิดๆนะ เราก็ไม่แพ้ไม่อะไร แต่ว่า กลิ่นมัน คือเวลาเราลองเนี่ย เราจะลองกับตัวเราด้วย แล้วก็ลองกับเพื่อนบ้าน ลองกับเพื่อนๆ ให้เขาแบบวิเคราะห์วิจารณ์นะคะ ก็จะพูดเหมือนๆกันว่า อืม กลิ่นมันแรงไปนะ แต่จริงๆแล้วโอเคมันดี เออเราเป็นคนที่ชอบใช้สเปรย์น้ำแร่นะ คือระหว่างวันแบบหน้ามันจะเมือกๆเปียกๆใช่ไหม ก็คือตอนแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆมันจะสวย แต่พอแบบแต่งไปสักสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยมันหน้าไม่สวยแล้ว เราจะใช้สเปรย์น้ำแร่กับฟองน้ำ ฟองน้ำอย่างเงี้ย คือฉีดเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆ คือซับมันออกก่อนนะ ระหว่างวัน ซับมันเสร็จแล้วเอาสเปรย์น้ำแร่ฉีดใส่ฟองน้ำ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็เติมแป้งหน้าเราจะเหมือนกับเราแต่งหน้าออกมาใหม่ๆประมาณนั้นนะ ลองไปทำดูค่ะ มันจะหน้ามันจะสดแล้วก็สดชื่นมากๆ ทีนี้อันต่อมาเราจะบอกว่าเป็นรองเท้าร้านที่เราซื้อประจำนะ อันนี้เขาส่งมาให้ review นะคะ ก็เป็นร้านเขาขาย เขามีหน้าร้านค่ะ แต่ว่าเขาขายใน Instagram ด้วย แล้วก็ขายใน ไลน์ ด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดข้างล่างเผื่อไปดูรูปเล่นๆนะคะ เป็นร้านรองเท้าที่เราซื้อเขาประจำ แล้วเขาบางทีเราก็อยากจะ เอ่อ แอบทำคลิปแบบไม่ต้องมีใครรู้นะ หมายถึงว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงไม่ต้องรู้เลย แต่บางทีมันมันแอบไม่ได้ รู้กันหมดแล้วนะคะ ก็โอเค เป็นร้านรองเท้าที่เราซื้อประจำแล้วกัน อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อจนกว่าจะเห็นคู่นี้นะคะ คือมันน่ารักมากๆเลย เป็นชื่อว่าร้านรองเท้า Pretty Pretty Shoe นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ Pretty Shoe นะคะ เป็นรองเท้าที่แบบใส่ออกงานได้ แล้วก็น่ารักฟุ้งฟิ้งอ่ะ โอเค เขาก็มีหน้าร้านนะ ไปซื้อในร้านเขาก็ได้แบบ คือเราจะซื้อรองเท้าร้านเขาประจำแล้วเขาจะแบบเขาจะรู้สไตล์เราไง จะต้องแบบชอบเยอะๆเวอร์ๆเข้าไว้ อันนี้เป็นรองเท้าใหม่นะ คือแบบ เป็นอะไรที่แบบ อืม มันเพชรนะ เวลาโดนไฟนี่มันสวยนะ เดี๋ยวจะเอาไฟส่องให้ดูนะว่ามัน มันสวยมากๆเลยอะ เวลาโดนเพชรน่ะ อืม เนี่ยสวยมากๆเลย ราคาก็ไม่แพงด้วย เป็นรองเท้าออกงานหรือว่าใส่แบบ ไปไหนมาไหนเดินห้างอ่ะ น่ารักมากๆเลยเราชอบนะ โอเคมาถึงอันต่อมาก็ เป็นรองเท้าเหมือนกันค่ะ เป็นรองเท้าร้านพี่เขาแหละนะ พี่เขาชื่อพี่พี่นีนะคะ เป็นร้านร้านรองเท้าร้านพี่นีนะ คืออันนี้ก็เวอร์วังอลังอลังการมากๆเลย เป็นรองเท้าออกงาน คือส้นมันก็ นี่มันสีเดียวกันนะ คือแบบเวลาโดนไฟมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูส้นชัดๆ เป็นรองเท้าออกงานจริงๆ เราก็ไม่รู้จะใส่ไปไหน แต่พี่เขาให้ก็
ไม่ปฏิเสธนะ
โอเค <laughs> เออเราชอบเยอะๆเวอร์ๆอย่างเงี้ย มีเพชรรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบมากๆเลยอันเนี้ย คือชอบ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ จบแล้วกับเปิดถุงช้อปในเดือนนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ แต่ถ้าจะถามอะไรแบบเร่งด่วนให้ไปถามใน Facebook นะ เราจะตอบได้ทันที ถ้าถามในคอมเมนต์วิดีโอด้านล่างมันจะค่อนข้างช้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย